สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นนะเกมทายปืนจากเสียงนะทายถูกรับบัตร True money มูลค่าสามร้อยบาทไปเลยนะฮะนี่ก็เป็น อี พี ที่สามนะก่อนเล่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอแล้วกดติดตามนะฮะจะมีปืนอะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูกันเลย เป็นไงบ้างฮะหากเพื่อนๆรู้แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนะฮะโดยเรียงลำดับจากปืนที่หนึ่งถึงปืนที่แปดนะฮะและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ก่อนเล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวใครทายถูกเราจะทำการติดต่อไปที่คอมเมนต์นะฮะอ่า คอมเมนต์เลยฮะ